พรับพริม 7 โมงเช้าแล้ว ตื่นตื่น ตื่นได้แล้ว
อืมอืม โอ้ขออีก5 นาทีนะ
ไม่ได้ วันนี้เราต้องไปที่ทุ่งนากันนะ
หนูไม่อยากไปเลยขนมปัง ที่นามันร้อน ก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย ต้องลุยโคลนด้วย
การทำนาเป็นหน้าที่นะพรับพริม และยังดีต่อสุขภาพของพรับพริมด้วย
นะนะ ขนมปังน่ะ ช่วยหนูหน่อยสิคะ นายเป็นหุ่นยนต์จากอนาคตเลยนะ ต้องมีของวิเศษเจ๋งๆ ช่วยหนูได้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
การใช้ของวิเศษโดยไม่จำเป็น เป็นเรื่องที่ขัดต่อกฎการดูแลขั้นพื้นฐานนะครับ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย นี่มันจำเป็นมากๆมากๆเลยนะ นะคะ ขนมปังสุดหล่อ
เฮ้อ ก็ได้ครับ แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ
แล้วของวิเศษอยู่ไหนล่ะ
กำลัง